ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเนี่ยมันต้องเกิดจากความพยายามไม่ใช่แค่ร้อยครั้งอาจจะเป็นพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งก็ได้ มันไม่ใช่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเช่นเดียวกับการทำอาหารให้มันอร่อยเนี่ยอาจจะไม่ชิมแค่ครั้งเดียวร้อยครั้งอาจจะเป็นพันครั้งก็ได้จนกว่าจะได้สูตรสำเร็จเป็นตำนานของความอร่อยขึ้นมาดังนั้นอยากจะแนะนำญาติโยมอย่าเพิ่งถอย ลองดูว่าพยายามพอหรือยังเลยอยากจะแนะนำนะหนึ่ง พยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งดูแล้วกัน ในเมื่อครั้งที่หนึ่งร้อยมันยังไม่ได้หนึ่งร้อยหนึ่งล่ะเป็นยังไงบางครั้งเราล้มเลิกความตั้งใจไปนะครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งมันอาจจะมีประกายของหนทางในการที่จะไปต่อก็ได้ หรือบางครั้งเราไปมองแค่จำนวนครั้งที่เราพยายามแต่เราไม่ได้มองว่าทำไมไม่ลองค่อยๆทำปรับไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆดูมันจะพบกับความสำเร็จเหมือนกับเรามองแต่เวลามองแต่วันแต่เราไม่มองว่าไอ้สิ่งที่เราจะแก้ไขที่เราจะทำเนี่ยเราได้ลองมันไปเรื่อยๆแล้วยัง มองเวลามองไปมาความพยายามมันอาจจะทำให้เราท้อถอยก็ได้จงมองในสิ่งที่เราจะทำก็ได้เหมือนกันนะดังนั้นหนึ่งแล้วนะพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่ง สองก็คือต้องดีกว่าเก่าต้องดีกว่าเก่าหมายความว่าไงดีกว่าเก่าหมายความว่าลองปรับลดทดแทนสอดแทรกจัดเรียงตำแหน่งวางใหม่ดูการที่เรานั้นจดจ่อไปอยู่กับที่บางทีมันไม่เคลื่อนไหวมันไม่ก้าวหน้าแต่ถ้าเราลองปรับลดทดแทนสลับตำแหน่งใส่นู่นนิดใส่นี่หน่อยปรับวางจัดเรียงมันจะมีความเคลื่อนไหวและมันอาจจะมีอะไรดีกว่าเก่าก็ได้ และสุดท้ายนะ ไม่มีอะไรที่มันง่ายนะ ไม่มีอะไรที่มันง่ายถ้าเกิดมันง่ายไปมันก็ไม่ท้าทายนะญาติโยมนะเอออะไรก็ตามที่มันง่ายมันท้าทายที่ไหนมันสนุกที่ไหนมันมีความสุขที่ไหนบางทีมันอาจจะมีอะไรที่มันยากหน่อยให้มาท้าทายเรา จงมีสมาธิในการโฟกัสภาพรวมทั้งหมดแล้วจงวิเคราะห์ด้วยสติปัญญาในการแก้ปัญหาวงจรนั้นๆออกมาเป็นลำดับให้ได้ แล้วมันจะเกิดความสุขและเกิดความสำเร็จขึ้นตรงนั้นนั่นเองดังนั้นแล้วอย่าเพิ่งหยุดพยายามนะบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรความสำเร็จใครก็ความสำเร็จคนนั้น ไม่จำเป็นว่าสำเร็จเราจะต้องเหมือนเขานะสำเร็จของเราเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าหันกลับมามองว่าเออ เราได้พยายามจนสุดความสามารถแล้วมีความสุขเหลือเกินที่เราไม่ท้อถอยในวันนั้นเราจึงเป็นเช่นวันนี้ดังนั้นลองพยายามอีกนิดปรับปรุงอีกหน่อยมีสมาธิเข้าไปให้มันเป็นกำลังของสติปัญญาแก้ไขวงจรของปัญหามันจะดีขึ้นแน่นอนสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร